สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่องการออกแบบการทดลองนะคะ ประเภทของการออกแบบการทดลองนะคะ มีองค์ประกอบที่สำคัญในการนำมาพิจารณาอยู่ 2 ประการ ได้แก่ กระบวนการสุ่มและการจัดกลุ่มควบคุมนะคะ เพื่อใช้ในการจำแนกประเภทของการทดลอง มีอยู่ 3 ประเภทนะคะ 1. การแบบการทดลองเบื้องต้น 2. แบบการทดลองจริง 3. แบบการทดลองกึ่งทดลอง สำหรับการทดลองเบื้องต้นนะคะ เป็นการออกแบบการทดลองที่ไม่มีกระบวนการสุ่ม และไม่มีกลุ่มควบคุม หมายถึงในการทดลองจะมีกลุ่มตัวอย่างเพียงกลุ่มเดียว คือกลุ่มทดลองและสมาชิกของกลุ่ม ไม่ได้มาจากกระบวนการสุ่ม ไม่สามารถอธิบายความสัมพันธ์เชิงเหตุผล มีแบบแผนการทดลองแบบไม่ทดลองดังนี้ 1. การศึกษาแบบกลุ่มเดียว วัดผลหลังทดลอง ลักษณะการทดลอง 1. เป็นการศึกษาเพียง 1 กลุ่ม 1 ตัวแปรสาเหตุที่ไม่มีการควบคุม 2. มีการวัดและการสังเกตผลที่เกิดขึ้นเพียง 1 ครั้ง เป็นการทดสอบหลังเรียน ข้อดีของแบบแผนนี้นะคะ คือ 1. เนื่องจากไม่มีการทดสอบก่อนทดลอง ส่งผลให้ไม่มีผลกระทบต่อตัวแปรตามที่เกิดจากการทดลองทดสอบก่อนเรียน 2. มีการควบคุมตัวแปรแทรกซ้อนได้น้อย มีปัญหาเกี่ยวกับความเที่ยงตรงภายนอก ข้อจำกัดของแบบแผน 1. ขาดข้อมูลในการเปรียบเทียบผลที่เกิดขึ้น คือการเปรียบเทียบกับตนเองเพื่อพิจารณาความเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาการ หรือจากการเปรียบเทียบกับกลุ่มอื่นเพื่อพิจารณาความแตกต่างระหว่างกลุ่ม 2. ปัญหาความเที่ยงตรงภายใน คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์พ้องที่ไม่สามารถอธิบายได้ เป็นปัญหาที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงวุฒิภาวะของผู้ให้ข้อมูล โดยเฉพาะการทดลองที่ใช้ระยะเวลายาวนาน การนำแบบแผนไปใช้นะคะ 1. ใช้ตรวจสอบประสิทธิภาพของสื่อนวัตกรรมที่ได้ผลิตขึ้นว่ามีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่ 2. ใช้ในการวิจัยเชิงประเมินผลโครงการที่ต้องใช้ความระมัดระวังความละเอียดรอบคอบในการพิจารณาผลสรุป เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจ แนวการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการบรรยายผลการวิจัยจากการทดสอบหลังเรียนเท่านั้น ที่อาจจะเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดให้ 2. แบบแผนการทดลองแบบกลุ่มเดี่ยว ทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ลักษณะการทดลอง 1. เป็นการศึกษาเพียงกลุ่มเดียว มีตัวแปรสาเหตุ 1 ตัว และไม่มีกลุ่มควบคุม 2. มีการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนที่ใช้เครื่องมือฉบับเดียวกัน เพื่อใช้เปรียบเทียบผลที่เกิดขึ้น ข้อดีของแบบแผนนี้นะคะ มีความเที่ยงตรงภายในที่ดี กว่าแบบที่ 1 เนื่องจากมีการเปรียบเทียบผลก่อนและหลังทดลองเพื่อพิจารณาพัฒนาการที่เกิดขึ้น ข้อจำกัดของแบบแผนนี้คือ 1 อิทธิพลของการทดสอบก่อนเรียนจะส่งผลต่อความเที่ยงตรงภายในและภายนอก 2. ปัญหาความเที่ยงตรงภายใน เช่น เหตุการณ์พ้อง วุฒิภาวะ อิทธิพลของการทดลอง อิทธิพลของเครื่องมือวัด อิทธิพลระหว่างการคัดเลือกและองค์ประกอบอื่นๆ 3. ปัญหาความเที่ยงตรงภายนอก ปฏิสัมพันธ์ของการทดสอบและตัวแปร ปฏิสัมพันธ์ระหว่างความลำเอียงในกลุ่มการสุ่มและตัวแปร แนวการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบผลก่อนและหลังการทดลองที่ได้มาจากกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวกัน ที่เป็นข้อมูลที่ไม่เป็นอิสระจากกัน ดังนั้นในการทดสอบสมมติฐานระหว่างค่าเฉลี่ย จึงใช้สถิติการทดสอบค่าทีแบบไม่อิสระ การนำไปใช้ในการทดลองนะคะ คือ เป็นการวิจัยเชิงพัฒนาเชิงประเมิน เพื่อเปรียบเทียบผลที่ได้รับก่อนและหลังการทดลอง ดังนั้นผู้วิจัยจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการสรุปผล เพราะเป็นแบบแผนที่ยังขาดความเที่ยงตรงภายในค่อนข้างสูง 3. แบบแผนการทดลองแบบกลุ่มเดียว ทดสอบก่อนและหลังเรียน ลักษณะการทดลองคือ 1. การทดลองแบบ 2 กลุ่มหรือมากกว่าระหว่างกลุ่มทดลองด้วยกัน หรือระหว่างกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม 2. มีการสุ่มตัวอย่าง 3. มีการทดสอบก่อนทดลองและหลังทดลองทุกกลุ่ม ข้อดีของแบบแผนนี้คือ 1. ควบคุมอิทธิพลแทรกซ้อนด้วยการสุ่มกลุ่มตัวอย่าง 2. มีการเปรียบเทียบข้อมูลทั้งภายในกลุ่มโดยใช้ผลการทดลองและหลังการทดลองในแต่ละกลุ่ม และระหว่างกลุ่มโดยใช้ผลหลังการทดลองของกลุ่มมาเปรียบเทียบกัน ข้อจำกัดของแบบแผนนี้คือผลการวิจัยจะสามารถไปอ้างอิงใช้ในสถานการณ์ที่ไม่มีการทดสอบก่อนทดลองได้หรือไม่ และจะได้ผลเหมือนการทดลองตามแบบแผนหรือไม่ แนวการวิเคราะห์คือ 1. ใช้การวิเคราะห์ความแปรปรวนร่วม เปรียบเทียบผลการทดสอบหลังการทดลองโดยใช้ผลการทดสอบก่อนการทดลองเป็นตัวแปรร่วม ใช้วิธีนี้เมื่อผลการทดสอบก่อนการทดลองมีความแตกต่างกัน เนื่องจากการสุ่มกลุ่มตัวอย่างนี้จะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันแล้ว ดังนั้นจึงมีการใช้วิธีการนี้ค่อนข้างน้อย 2. ใช้ผลการทดสอบก่อนทดลองช่วยอธิบายผลการทดลอง ดังนี้ 1. เปรียบเทียบผลการทดสอบก่อนการทดลองเพื่อพิจารณาความแตกต่างก่อนการทดลองโดยใช้ค่าการทดสอบค่าทีแบบอิสระ 2. เปรียบเทียบผลการทดสอบหลังทดลองระหว่างกลุ่มเพื่อพิจารณาความแตกต่างผลหลังการทดลองโดยใช้การทดสอบค่าทีแบบอิสระ หรือวิเคราะห์ความแปรปรวน 3. สรุปผลการทดลองโดยใช้ผลจากการทดสอบก่อนการทดลองเพื่อใช้อธิบายผลการทดสอบหลังการทดลอง การนำแบบแผนไปใช้ นำไปใช้ในการทดลองทางการศึกษาได้ดี แต่เป็นการดำเนินการทดลองที่ไม่ยืดหยุ่น กล่าวคือ การสุ่มกลุ่มตัวอย่างสามารถทำได้จริงหรือไม่ และการทดสอบก่อนเรียนทำให้เสียเวลาและไม่ได้ผลจริงหรือไม่ แบบการทดลองจริง เป็นการออกแบบการทดลองที่มีทั้งกระบวนการสุ่มและมีกลุ่มควบคุม หมายถึงในการทดลองจะมีกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่ม คือ กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม และสมาชิกของทั้งสองกลุ่ม และสมาชิกของทั้งสองกลุ่มได้มาจากกระบวนการสุ่มจากประชากรเข้าสู่กลุ่มตัวอย่างและมีการสุ่มตัวอย่างเข้าสู่กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม มีแบบแผนการทดลองแบบทดลองดังนี้ 1 แบบแผนการทดลองก่อนเรียนและหลังเรียนแบบมีกลุ่มควบคุม ลักษณะการทดลองคือ 1 การทดลองแบบสองกลุ่มหรือมากกว่าระหว่างกลุ่มทดลองด้วยกัน หรือระหว่างกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม มีการสุ่มตัวอย่าง 3 มีการทดสอบก่อนทดลองและหลังทดลองทุกกลุ่ม ข้อดีของแบบแผนนี้คือ 1 ควบคุมอิทธิพลแทรกซ้อนด้วยการสุ่มตัวอย่าง 2 มีการเปรียบเทียบข้อมูลทั้งภายในกลุ่มโดยใช้ผลการทดลองหลังการทดลองในแต่ละกลุ่มและระหว่างกลุ่มโดยใช้ผลหลังการทดลองของกลุ่มมาเปรียบเทียบกัน ข้อจำกัดของแบบแผนนี้คือผลการวิจัยจะสามารถนำไปอ้างอิงใช้ในสถานการณ์ที่ไม่มีการทดสอบก่อนทดลองได้หรือไม่ และจะได้ผลหรือการทดลองตามแบบแผนหรือไม่ แนวการวิเคราะห์คือ 1 ใช้การวิเคราะห์ความแปรปรวนร่วม เปรียบเทียบผลการทดสอบหลังการทดลองโดยใช้ผลการทดสอบก่อนการทดลองเป็นตัวแปรร่วม จะใช้วิธีนี้เมื่อผลการทดสอบก่อนการทดลองมีความแตกต่างกัน 2. ใช้ผลการทดสอบก่อนการทดลองช่วยอธิบายผล 1. เปรียบเทียบผลการทดสอบก่อนการทดลองเพื่อพิจารณาความแตกต่างก่อนการทดลองโดยใช้ค่าทดสอบ การทดสอบค่าทีแบบอิสระ 2. การเปรียบเทียบผลการทดสอบหลังทดลองระหว่างกลุ่ม เพื่อพิจารณาความแตกต่างผลหลังการทดลองโดยใช้ค่าทดสอบค่าทีแบบอิสระ 3. สรุปผลการทดลองโดยใช้ผลจากการทดสอบก่อนการทดลอง เพื่อใช้อธิบายผลการทดสอบหลังการทดลอง นำแผนการทดลองไปใช้ นำไปใช้ในการทดลองทางการศึกษาได้ดี แต่เป็นการดำเนินการทดลองที่ไม่ยืดหยุ่น คือการสุ่มตัวกลุ่มตัวอย่างสามารถทำได้จริงหรือไม่ และการทดสอบก่อนเรียนทำให้เสียเวลาและไม่ได้ผลจริงหรือไม่ 2. แบบแผนการทดลอง การทดสอบหลังการทดลองแบบมีกลุ่มควบคุม ลักษณะการทดลองคือ 1. การทดลองแบบสองกลุ่มหรือมากกว่าระหว่างกลุ่มทดลองด้วยกัน หรือระหว่างกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม 2. มีการสุ่มตัวอย่าง 3. มีการทดสอบระหว่าง หลังทดลอง ข้อดีของแบบแผนมีความเที่ยงตรงภายในใกล้เคียงกับแบบแผนการทดลองก่อนเรียนและหลังเรียนแบบมีกลุ่มควบคุม แต่จะมีความเที่ยงตรงภายนอกที่ดีกว่าเพราะไม่มีปัญหาอิทธิพลของการทดสอบก่อนการทดลอง ข้อจำกัดของแบบแผนนี้คืออาจจะมีปัญหาการสูญหายของตัวอย่างในระหว่างการทดลอง เนื่องจากไม่มีข้อมูลพื้นฐานจากการทดสอบก่อนทดลอง ทำให้ไม่มีข้อมูลการสูญหายเกิดขึ้นหรือไม่ แนวการวิเคราะห์ข้อมูลคือเปรียบเทียบผลการทดสอบหลังการทดลองโดยใช้การทดสอบ T หรือการวิเคราะห์ความแปรปรวน การนำแบบแผนการทดลองไปใช้เป็นแบบแผนการทดลองที่เหมาะสำหรับผลการทดลองที่เป็นด้านจิตพิสัย เนื่องจากมีความเที่ยงตรงภายในและภายนอกสูง ถ้าผู้วิจัยสามารถใช้การสุ่มกลุ่มตัวอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ แบบการทดลองกึ่งทดลอง เป็นการออกแบบการทดลองที่ไม่มีกระบวนการสุ่มแต่มีกลุ่มควบคุม เพื่อเปรียบเทียบหมายถึง ในการทดลองจะมีกลุ่มตัวอย่างสองกลุ่ม คือกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม แต่สมาชิกของทั้งสองกลุ่มไม่ได้มาจากกระบวนการสุ่ม มีวิธีการควบคุมอิทธิพลแทรกดีกว่าแบบการทดลองเบื้องต้น และมีความยืดหยุ่นมากกว่าแบบการทดลองจริง มีแบบแผนการทดลองแบบกึ่งการทดลองที่นำมาใช้ในการวิจัยทางพฤติกรรมค่อนข้างมาก 1 แบบแผนการทดลองแบบกลุ่มควบคุมที่ไม่เท่าเทียมกัน ลักษณะการทดลองเป็นการเปรียบเทียบผลการทดลองระหว่างกลุ่มทดลองหรือระหว่างกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม 2 ไม่มีการสุ่มตัวอย่างเนื่องจากมีการจัดกลุ่มไว้แล้ว 3 มีการทดสอบก่อนและหลังการทดลอง ข้อดีของแบบแผนนี้คือ 1 เป็นแบบแผนที่เป็นธรรมชาติที่มีความเที่ยงตรงภายนอกเปรียบเทียบกับแผนการทดลองจริง เนื่องจากมีการจัดกระทำตัวแปรสาเหตุเพียงประการเดียว 2. การทดสอบก่อนทดลองทำให้สามารถนำวิธีการทางสถิติมาใช้อธิบาย หรือควบคุมตัวแปรแทรกซ้อน ที่เป็นการทดแทนการสุ่มกลุ่มตัวอย่างได้บางส่วน 3. เมื่อเปรียบเทียบกับการ เมื่อเปรียบเทียบกับแบบแผนการเปรียบเทียบกลุ่มแบบคงที่ ที่มีลักษณะการทดลองที่คล้ายกัน จะมีความเที่ยงตรงภายในดีกว่า เนื่องจากการมีการทดสอบก่อนการทดลองทำให้การสรุปการทดลองน่าเชื่อถือมากขึ้น ข้อจำกัดของแบบแผนนี้คือ 1 อิทธิพลของการทดสอบก่อนทดลอง ที่เป็นข้อจำกัดของแบบแผนการทดลองทุกแบบที่มีการทดสอบก่อนการทดลอง 2. ปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสุ่มตัวอย่างและวุฒิภาวะ แนวการ วิเคราะห์ข้อมูล 1. เปรียบเทียบผลการทดสอบหลังการทดลองโดยใช้ การวิเคราะห์ความแปรปรวนร่วมที่มีผลการทดสอบก่อนการทดลองเป็นตัวแปรร่วม 2. เปรียบเทียบความแตกต่างของผลการทดสอบหลังเรียนระหว่างกลุ่ม โดยใช้ผลการทดสอบก่อนการทดลองมาอธิบายข้อสรุป การนำแบบแผนการทดลองไปใช้ นำไปใช้ได้ดีในกรณีที่ไม่สามารถทำสุ่มตัวอย่างเข้ากลุ่ม อาทิ เช่น การวิจัยในชั้นเรียนที่ใช้ห้องเรียนเป็นกลุ่มการทดลอง เป็นต้น 2. แบบแผนการทดลองแบบอนุกรมเวลา ลักษณะการทดลอง 1 ทดลองกับกลุ่มตัวอย่างเพียงกลุ่มเดียวหรือบุคคลคนเดียว 2. มีการวัดซ้ำเป็นระยะระยะทั้งก่อนและหลังการทดลอง 3. เป็นการศึกษาระยะยาว ข้อดีของแบบแผน เป็นแบบแผนการวิจัยที่พยายามขจัดอิทธิพลร่วมระหว่างการสุ่มและวุฒิภาวะ เพื่อให้เกิดความเที่ยงตรงภายใน ข้อจำกัดของแบบแผนคือ 1. มีปัญหาเกี่ยวกับเหตุการณ์พ้องที่เกิดขึ้นในระหว่างการทดลองที่จะใช้เวลานานเพื่อวัดซ้ำ 2. มีปัญหาเกี่ยวกับผลการทดสอบก่อนการทดลองและการทดสอบหลังการทดลองที่ชัดเจน ผลการวิจัยมีข้อจำกัดในการนำไปใช้ในสถานการณ์ที่ไม่มีการทดสอบก่อนและหลังการทดลองที่มีการวัดซ้ำ แนวการวิเคราะห์ข้อมูลใช้การวิเคราะห์ การถดถอยในการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างผลการทดสอบก่อนและหลังการทดลอง การนำแบบแผนนี้ไปใช้นะคะนำไปใช้ในการทดลองเกี่ยวกับจิตวิทยาของบุคคล เช่น การทดลองปรับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หรือการทดลองเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เป็นต้น 3. แบบแผนการทดลองแบบอนุกรมเวลาและมีกลุ่มควบคุม ลักษณะการทดลอง 1. ทดลองกลุ่มตัวอย่างตั้งแต่ 2 กลุ่ม มีทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม 2. มีการทดสอบเป็นระยะทั้งก่อนและหลังการทดลอง กลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม 3. เป็นการศึกษาระยะยาว ข้อดีของแบบแผนนี้คือมีกลุ่มควบคุมสำหรับการเปรียบเทียบความแตกต่างที่เกิดขึ้น ข้อจำกัดของแบบแผนคือ 1. มีปัญหาเกี่ยวกับเหตุการณ์พ้องที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการทดลอง 2. มีปัญหาเกี่ยวกับผลการทดสอบก่อนการทดลอง และการทดสอบหลังการทดลองที่เป็นการทดลองที่ชัดเจน ขอขอบคุณค่ะ